สวัสดีครับ มาพบกับช่องหม่ำซกเล็ก Channel มื้อนี้อากาศสลึมสลัวครับ คือเก่า อยู่บ้านสวนคือเก่าครับผม พอดีหมู่โทรมาครับ โทรมาบอกว่า มาเดี๋ยวเฮ็ดหยังกินเด้อ ได้เมนูครับ เป็นว่าสิเป็นเมนูหยัง ผมก็บ่ทันรู้ครับ มันก็บ่บอก แล้วเราสิบ่รู้ว่าสิเตรียมหยังไว้ แม่นบ่ล่ะ ก็บ่รู้ เดี๋ยวติดตามครับ ว่ามันสิเอาหยังมาให้ผมเฮ็ด สิเด็ดปานใด คอยติดตามครับ ครับผม มาฮอดแล้วครับ บ่ฮู้ว่ามันจะเอาหยังมา มันบอกแค่ว่าจะเฮ็ดหยังกินนะ ก็เลยบ่ได้เตรียมไว้ครับ ไปมามันเอามาบ่ จิ้มแจ่วอยู่ มาไสครับ มาขอข้าวบ่ครับ เต้ มาลองขนาดใดครับ ขอข้าวบ่ ข้าวผมก็บ่มีไหมครับ
ขอเหล้าก็ได้
ฮะ แม่นบ่ครับ โอ้ย
เป็นพระเอก
บ่ครับเนี่ย
ตัวโกง
ไม่ เต้ โอ้ จนแม่นตัวโกงคือครับ
พระเอกบ่ได้ขาของดอก ตัวโกงได้ขาของหลายกว่าพระเอก
ตอนราคาของก็ไปพุ่นแล้วครับ ซ่องนู่นนี่ครับ แม่นครับนี่
ปลาโด
โอ้ ได้แล้วครับ
ส้มปลาโด
ครับ จุเลยแหละครับมื้อนี้ เนี่ยครับ เมนูมื้อนี้นะครับ เดี๋ยวติดตามครับ มาบัดมา มา มา ให้พี่น้องป้องแป้วก็ได้แล้วครับ เมนู ต้องหลงมาใส่นะ เอาเมนูมาให้เลยครับผม ถ้าเช้าๆ เดี๋ยวติดตามครับ <coughs> ฮะ งั้นเปิดห้องคุณละ ต้มแบบใส่ใบมะกรูด ใส่ตะไคร้เข้าไปนะครับ ต้มน้ำซุปอะ ผมก็ทอดไปแล้ว ก็จะมีน้ำจิ้มนั่นแหละ สุดยอดนะ ก็ได้ นี่เราต้องมาเฮ็ดน้ำจิ้มเอง
ตำบ่นั่น ใส่ตำเลย
บ่ อันนี้เป็นน้ำต้มซุปซื่อไหม
ตำ
ฮะ
น้ำตำแจ่วฮ้อนเลย
ครับผม มันก็น้ำซุปนี่สุดยอดนะครับ อื้อหือ เฮ็ดหยังมานี่ เฮ็ด แม่นครับงามเลยบ่รัดหรือบ่
ฟังเสียแต่ว่า
ตายก็ตายเลยครับเดี๋ยวสิฟังมันนี่ครับ เดี๋ยวผม ตำเหมือน น้ำพริกจิ้มกันเอาน้ำมีมื้อนี้เอาน้ำพริกซีฟู้ดครับ เดี๋ยวติดตามครับ พูดครับมัน ตัวโกงหมอลำเพิ่นนอนท่าดอก นอนท่าเอาเขา บอกว่าบ่มีเขาบ่มีเขาก็ยังนอนท่าอยู่ ครับเดี๋ยวติดตามครับ เอาไปมาเนี่ยเด็กปิ้งเป็นหู้
เอาไม่ตะเกียบ
ครับตึกป้าด ครับตะเขียบเงินแสนครับมาอีกแล้วครับนี่ ครับ <laughs> สะอาดได้ครับหักบ่แม่นว่าเอาจากพื้นดินนะครับหัก ครับดัดแปลงมันจะได้บ่หันตั้งเล็กปิ้งแล้วมันบ่ฮ้อนบ่ฟด นี่ครับ ติดตามเลยบัดกวน สุดยอดครับมาครับกิน เฮ็ดบ่
กินจังหวะ
ฮะกินแล้วมึง นั่นก็สิพ่อฟังเฮาก็ฟังเดี๋ยวพ่อเอา
เฮ็ดกินจื้อ
เฮ็ดยินจื้อ
เฮ็ดกินจื้อ
ผู้บ่เกี่ยวหญ้ามากก็จังว่า ได้มา
ยาว่า ยาสิส่วนกูไปเกี่ยวหญ้าอยู่
ครับเขาโทรมาเอา
เตรียมหมองว่า
ให้มันได้รสชาติ
ดากเด้อ
ห้องเขาห้องวูกวูกบ่แม่นเด้นี่หญ้าแทง
เตรียมดาก มันเตรียมข้าง
แม่นของไว้แค่แรดแค่แรด ตักมาเบิดเลย
เอานั่นออกกันเลย ต้องดูหันสองสามต้น
มาครับให้พี่น้องปองแก้ว มากินวาซาบินำกัน
มาปูไปนะ
จนบ่กล้ากินแล้ว
โคกก็มีเด้
แก้วอยู่ข้างหลังน่ะเอามาให้เอา
แล้ว ไม่อยากกินไปแล้วมันเกี่ยว ปูลองกินวาซาบิก่อนนี่
เจ้า ม่าน ย่องปูได้เถอะ มันย่องบ่ได้แนว ตายเลย
ข้าว
ฮะ
ข้าว
ข้าวอยู่ครับไปเฮ็ดนี่ก่อนครับข้าวอยู่เลี้ยงข้าวนี่ ปรุงน้ำชาไว้จะได้ น้ำมันบ่ทันลงโตอยู่น้ำชา
หอมยังบ่
ตักบ่ เช็คพวกแนว หมู่บ้านว่าง เลยเขาลืมกู มาครับเกิดบางนึงบ่ทันมาอยู่ นี่กันผู้มาขอเขาก็นั่งจะดีมาแล้วนี่
อย่างเดียว พี่น้องทั้ง
เออ
เมียอยู่ไกลบ่เอิ้นใส่เด้อ
ยังว่าอยู่ใส่เลย
บ่ได้อยากมาเลย
นี่ครับ อื้อหือ เขามากินเมื่อกันนี่ขึ้นสมองปี๊ดๆเลย หนุ่มเกาหลีอั่น บ่หยังเด้อครับบ่ค่อยได้นอนเฮ็ดงานดึก มาครับ นี่ตะเกียบเงินล้านก็ได้
เดือดอีกแล้วครับเอาแม่บักละเสียบกิน
มาเอาแม่ เอากินบ่น่ะ ฮะ
แม่มันเผ็ด
บ่ค่อยอยากดอกกินนั่นเขามาแล้ว
ฮะ อืม กินไปเรื่อย เรื่องข้าว
สามถ้วย
ฮะ
ข้าวเจ้าสามถ้วย
ปวด มันเที่ยวนี้บ่เข้มบ่ผ่านรุ่นบ่
แซ่บอยู่
ผ่านบ่ เออ บ่ผ่านบ่ได้เลยเจ้าผม
แต่ว่าปลาหมึกหยาบไปนิด
ว่า บ่มันเป็นปลาหมึกอันนั่นคือปลาหมึกอันปีกมันน่ะเออบ่แม่นปากมันมันเลยหยาบ
ข้างมัน
แม่น อยู่ในโลตัสอ่ะ
เออ
เดี๋ยวผมเฮ็ด จุดสุดยอดให้เบิ่งว่ามันสุดยอดบ่
กินวาซาบิก่อนเนี่ย
นี่ครับเอาส่ำนี้เราอย่าไป
เอาอีกนิดหน่อย
บ่อย่าไปมักย่องครับมันมักย่องบ่ได้แนวจั่งซี้
มันสั่นก็สิ
ตายครับ
ว่าสุดยอด
เฮียแล้ว
สุโกยเล่นแล้วมึงอะ วาซาบิของแท้มันสั่นมันขึ้นมันไปได้เด้อครับ
โคราชบาท
ไปมาได้ย่างนำทางนี่มันขึ้นสมอง <laughs> เออเป็นไงกินวาซาบิขึ้นสมอง
เป็นหยังเป็นหยังเลย
มาครับ
ออกกล้องได้ไหมล่ะเฮ้ย เบิ่งหน้าดูแซ่บพอนะ
อืม
ไข่ก็บ่ได้เพราะว่ามันอันนี้อยู่นี่ไข่มากก็สิได้กินขึ้นอีก คงหักซะเนาะ
เดี๋ยว
อยากดีไข่ลงมา
ตั้งสติก่อน อื้อหือ สุดยอดครับ ต้องมาชิมเบิ่งครับ มาลองเบิ่ง คนที่เขากินตลอดต้องรู้ อาการสิเป็นแบบใด <laughs> มักย่องแนวจั่งซี้ครับ ถ้าว่าคนประเทศนอกบ่ทันมาอยู่หม้องหนึ่งเห็นมาลองเบิ่งมันสิเป็นจั่งใด โทรศัพท์หาก็บ่นั่น ถ้าแล้วถ้าอีกก็เนี่ยเอาไปมาสิเหลือตอนใดให้มันสินี่เนี่ย
โอ้ต้มใหม่ๆมันจะเป็นคักวะ ใส่แค่ จอบกล้วยนิดเดียว
ที่แรกกันพ่อน่ะคือว่าเบิ่งอันชิงร้อยชิงล้านแหม ของไอ้หม่ำแหมวันเป็นที่ตีนบ่แม่นครับอีหลีครับ ลองเจ้าใส่ส่ำนี้น่ะ บ่ได้เลยครับอย่าไปเฮ็ดเล่นนะครับมันเป็นอีหลี ติดตามอ้ายเขาครับถามคณะบ่ได้คณะใดซั่นนั่นหมอลำ ไปจังไปเอานำเขา เนี่ยครับ เป็นชั้นเป็นชั้น โอ้ยเนาะ เห็นไหม เดี๋ยว
ตดแตกเลยไหม อันข้างบนที่หักที่หมอนวะ เดี๋ยวมึงเอียงอ่ะ เดี๋ยวมึงเอียงนึกว่า
จินตนาการมึงครับ
ตะวันสิตะวันอยู่ฟ้าฝ่ามือ
ตะวันอยู่ใกล้เนี่ย เนี่ยครับตะวันอยู่ใกล้เนี่ยอยู่ตรงก้อนเนี่ยลองมึงครับ สวรรค์นี่เห็นเลย <laughs> เห็นเลยครับ แมวเนี่ย ปานไปมุดน้ำมันรถทางเลย
เข้า
โอ้ยอยากยืดกินสิเด้อเนี่ย กินมัน เป็นแต่คนนะเนี่ยเดี๋ยวนี้เขายืดกินสิแล้วว่าสิเนาะ
ตามเป็น
ว้าเอาตักไปนี่
นั่น บ่ของมันไหม
ว่าเดี๋ยว ใส่นี่สามก่อน
ช่วงกับช่วงมันนี่
เอาเรียกงานก่อน
ช่วงเรา ช่วงเราครับ
อ้อมเลยสิยางอ้อม
พยางอ้อมแล้วจ้ะ
ใส่ตอนหนึ่งลงใหม่ๆเห็นบ่
เห็นทุกคน
ไปออก
มามาเจอน้ำเย็น นี่มันทุกอย่าง
ตายก็ตายเหมือนกันกูเก็บมาจากกันนี่น่ะเฮ็ด
ฮะเฮ็ดพิษเด้อ
ขี้กล้วย เฮ็ดขี้กล้วย
ไม่ยังไงบอกแล้ว
บ่ผิดครับกินลองมึงบ่ตายหรอกครับ
โอ้ยกูเบิ่งออกไปหรอกเฮ็ดไขมัน
เฮ็ดขี้กล้วย มันว่ามันเฮ็ดเฟี้ยงติ
รับช็อตผู้นี้แล้วมันกิน เดียวทำไหน
ได้ได้
ลองแบ่งครึ่งเลยครับมันกล้ามัน
ไผสิบ้ากินเครื่องว่าเขาจิ้มเขาไว้ให้จิ้ม
มาเตะเขาเรื่องกันเกือบตาย
เขาจิ้มสุย
มันบ่สวยเลยครับ
ตอนเลย
เอาตาท้ายกันเลยเนี่ย
สิเก่งปานใด
บ่เจ๊งกันตัวนี้ตายครับอันนี้คืนนะ
ออกดังบาป จะมอง เขาลงโดนไปนี่
โดนแล้วตัวนั้น
โดนแล้วหลังงอๆโดนแล้ว
แม่นครับ
ปลาไง
แม่น
15 กิโล
แม่นว่า โอ้ยม่วนน่ะเนี่ยไอ้ไม้กูเห็นเป็นตัวนะ
มันจะเส้นเนี่ยมันหล่นนะ
มันกึบๆดีเลย
เห็นปะ
ขึ้นแล้วครับ
นั่นสมมันสมบโลนั่น
นี่
ให้เขากินกับเขา
นั่น
จิ้มนะ
ฮะ
ไม่จิ้มมันมีแต่โต๊ะสูง
พูดบ่ไม่เงินล้านพุ่นน่ะ
คนละทางเลย ไก่ ไก่
ไปหน่อย
เฮ้ยผมตัดนะ ต้องกูไปตัดใหม่แล้วมันไก่หน่อยกว่านี้
บ่พูดแล้ว วงไว้ต้นโดนหัวน้ำเป็นท้อง
เตรียมคนละทางมาจิ้มไปเลย
ครับ ติดตามครับกดไลค์กดแชร์อันไลค์ก็บ่ไปครับอันนี้มันมาจากไสบุคณะถามเอาเด้อครับเนี่ย เพิ่นตั้งมาจากไสหมอลำเพิ่นมาขอเขาเพิ่นลำเมื่อคืนเนี่ย ตกกงนะ ผมไปเบิ่งไงฟาดอัน ผู้หญิงเบิดเรื่องเลย ผู้นี้
ทำอย่างเดียว พระเอกบ่ได้
บ่พระเอกนำบ่ทันครับ
บ่ได้หรอก
เนี่ยครับติดตามจังไปถามเพิ่นว่าคณะใดม่วนม่วน นำแต่เพิ่นผู้เดียวเอาไปมาพระเอกคือเป็นผู้ใดผู้เป็นตัวรองตัวเอก อันนี้ท้ายแต่เพิ่นอย่างเดียวเลยครับโปรดติดตามครับกดไลค์กดแชร์
ใส่ว่าเขาใส่
ครับกดกระดิ่งเพื่อติดตามเรื่องใหม่ครับกด Subscribe นะครับสวัสดีครับ
ไม่ล่างนิ้วก็ตรง
ครับแม่นทาผู้เดียวนั่นนะ